สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า วันอาทิตย์ชีวิตสดใสสุขภาพแข็งแรง พักกายพักใจเติมพลังในวันหยุดนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนแล้วค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลงอีกค่ะ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นค่ะ สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงค่ะ รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงค่ะ สำหรับภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตราย จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านค่ะ สาเหตุก็เนื่องมาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ และทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย พยากรณ์อากาศรายภาค ภาคเหนือในวันนี้มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เช่นเดียวกันค่ะ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ และตรังค่ะ และที่สุดท้ายกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึงวันที่ สอง มกราคม ลมหนาวก็ยังคงพัดปกคลุมต่อเนื่อง มีเบาบ้างแรงบ้างในบางวันค่ะ โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลมหนาวมีกำลังปานกลางพัดปกคลุมภาคอีสาน ทำให้มีอากาศเย็นลงและมีหมอกบางในตอนเช้า อากาศยังเย็นถึงหนาวบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และมีเมฆบางส่วนค่ะ ส่วนภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ก็เนื่องมาจากอิทธิพลของลมหนาวที่ยังพัดแรงขึ้นค่ะ ในช่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ยังมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมเป็นระลอกระลอกค่ะ อากาศยังเย็นถึงหนาวบริเวณประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ฝนน้อยลง มีเกิดขึ้นได้บางแห่งค่ะ ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย